มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มิคสุดดีใจ เบนซ์ให้กำเนิดบุตร เรียกได้ว่าตั้งหน้าตั้งตานับถอยหลังรอนะคะ เมื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านแล้วสำหรับคุณพ่อมิคบรมวุฒิกับคุณแม่เบนซ์พรชิตา ที่กำลังออกมาทักทายโลกกว้างแล้ว ล่าสุดนะคะวันที่ 25 ตุลาคม 63 พ่อมิคได้โพสต์ภาพสุดประทับใจ ที่คุณแม่เบนซ์นะคะให้กำเนิดบุตรชายน้องเปรม พร้อมข้อความว่าสวัสดีครับทุกคน ผมน้องเปรมมารายงานตัวครับ จากนั้นเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็ชาวโซเชียลนะคะ ต่างร่วมแสดงความยินดีกันมากมายค่ะ ทางนี้นะคะทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณพ่อมิกแล้วก็คุณแม่เบนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ